เอาสบายดีพี่น้องสบายดีอ่าอันนี้เป็นภาพบรรยากาศนั่งพูดเดีเพกกื่อนกำลังแต่งอาหารแรงเนาะ <ใช S 1> อันนั้นสีเขาไปทักทายกับเพื่อนว่าเพื่อนเฮ็ดยังกินด้เอาสบายดีนั่งพูดเดีจะเห็ดยังกินด้เนี่ยก็เขาใส่ไข่ทอด,ทอดทเขอใส่ไข่อ่าทอดจะได้ด้เนี่โอ้ทอดลักษณะสีวะเนี่ อะไงอะโอ้อันเขาเขาเขาทุกเลยว,ว่าีนเขากรอบแล้ววะยังกระดกยังยังยงมาทันกรอบอไรนเออาน,านาะเออจะ่ยะย่มขีดไปขีดมากลูลอันนี้เป็นภาพบรรยากาศนั่งพูดีุยคนกำลังแต่งหาแรแดงเนาะเพอทอดเขาใส่ไข่วาซาอันนี้เจ้าไข่ร่งรอลหเอออ่าอ่าโอ้เจ้าทอดทอดทวดไข่ใส่เขาเรียเวล่า่น โอ้เปตัดนาดเสียบพี่น้องอันนี้สูตรนั่งพุทธดีเด้อทอดทอดเขาเสียไข่แด้วว่าทอดเขาเสียไข่เลยพี่น้องอันนี้สูตรนั่งพุทธดีโอ้อ่าประเทศที่ได้กับเจมาลองน้ำพึ่งอยู่เจ้าน้อยอันนี้สูตรนั่งพุทธดีเด้อพี่น้องด้วยเอาให้พี่น้องค้อยเห็นดไปรับกันนั่งพุทธดีเพิ่นเฮ็ดกินตอนแรงอันนี้สูตรเพิ่นทอดเขาเสียไข่พี่น้องโอ้พุทธปี่นี่ากินไปแค่โอ้เป็นตะนากินี้พี่น้องเลย เอออันนี้เท่าว่าเพ่นเห่เุแบบอยากสำเร็จเทสกินนะพี่น้องเป็นสีกาเทียมเอาไปกินแต่ว่านี่อันนี้เท่าว่าอันนั้นสีสำเร็จแต่ว่านี่สีแล้วหรือเปล่าแีแล้วกำลังสีแล้วเนาะหลังหลังหลังจากนันเด็กอันข้หมห่อนสูงมันสบมบนไรหรือเปล่หรือว่าจะได้สมุนไพรก็ได้ะอะอ่าสมุนหมรก็ได้เนอกอ่านอ่านไฟย่ามกินไปกินมาอ่า้ออ่าหลังจากนั้นก็ ต่อไส่เนาะต่อไส่หลักๆจะได้ตอบอ่ะเนี้ยมัถวยเนาะโอาอ่าอ๋อ,อถ้าว่าใครเย่ะก็กขอก็มีอว่าก้าเอาอันนี้กคอยบ,งบ,งบง่งเป็นกำลังพี่นอ้องเด้ออันนี้ขั้นตอนนะั่งฝึกพิธีเพิ่พพพนอ่าทอดเขาใส่ไข่อว่าเออทอดเขาไส่เนาะอ่ะาเมื่อกีพอซีมแน่น่ะอันนี้เรนะียกว,ว่าเจ้าซีมให้พี่น้อง S <S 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 เห็นบ่เจ้าเอาถัา่วปลาเลยจะซีมพี่นอ้องเด้ออ่าต้องซีมิ่มตักตักดีพี่น้องเห็นอ่าอันนี้ขั้นตอนนั่งพุธดีพแสดงกินแล้วเพิ่อกระกซิบให้พี่นอ้องเบิ่งอ่าอ่าเออโอเคป้บ่สแแบบป้บอ่าเสแแบบอะไรจะยุกโฟดีที่บเออโอเคแซ่บเนาะเอเอเ อันนี้ซีซิมขัวเขาใส่ไข่นั่งพุทธีคนทอดได้อะพีนองอันนี้กำลังจับจับตอมพีนองซีซิมบังเลือกอันนี้ห้ามาดจีมจะหน่อยนะจีมบนว่าส่วนใดมันนุ่มๆจะหน่อยนะส่วนมนุ่มๆห่าก็เอาตีนองอันนี้คือนั่งพุทธีคนทอดเขาใส่ไข่อย่างตีนองอันนี้เห็นว่าซีซิมมันน้ำอันคอยเพิ่มไปต้องการพีนองด้วยอันนี้ขั้นตอนนั่งพุทธีคนทอดเขาใส่ไข่ บ,บางทีเสียมมาไม่ที่เสียมเป็นไรกันยาข้าวเรื่อเยๆจริงๆยำๆก็อืนอ้าเจ้าอีกบาทหนึ่งโอเคเลยเสียมวานทางที่น้างมาเสียมไปบ้าวอาาบบา่อ่าทางที่้องเที่ยวทางที่บ,บัง อนะครับตีกัอันโอเคใ่ป huh. uh ้แซบป้ะครับเจ้าวัุปเนี่ยแซบแซบแซบ่่าขอขอขบอกขาใจเยอะอรายตามคิปของพูกมันไม่ได้งการขาขบอกใจอะไรอ่าความดีมีอย่างนึกไปอด้วยโตัมอันเอาโอเค อันนี้คือภาพบรรยากาศนั่งพูดทฤษีนะฮรับทฤีเพลินกำลังแต่งกินแล้วเพลินกะทีมาขอบใจพี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะเพลินกำลังเขินจะหน่อยมาจ้าอ่ะอันนั่งพูดทฤษีนะฮรับทฤีอันเจ้าขอบใจพี่น้องแน่นุกเขอบใจเลยพี่น้องฝากติดตามคลิปคอนฟูออนมาริบุงก้อยสุนม้ไม้เงินลำไยรวยบาย